ทำไม 12 ปีเขาแรงดีเขาเดิน
องค์การบริหารส่วนตำบลชากระโดนค่ะ
เชิญครับท่านสมาชิกครับ ขอบพระคุณครับหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเลยครับหัวหน้าส่วนราชการครับคมปากน้ำครับ ปีแล้วยังมีคมปากน้ำ 18 ปีชิงกับอัสสัมชัญศรีราชา
อ่ะ ใช่ค่ะ
ครับแกลงวิทยา ผู้เชิญป้ายการแข่งขันนะครับ เด็กหญิงชุติมันนะครับ กิจเกตก้องนะครับ และเด็กหญิงกวินธิดาทิพย์เคลือบนะครับ เด็กๆจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองปรบมือ ทีมแรกนะครับ โรงเรียนมัธยมตากสิน
การแข่งขันครั้งนี้นะคะ น้องๆที่สมัครเนี่ยจะต้องมาเข้าร่วม องค์นะคะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเชิญท่าน
4 ถึง 29 มิถุนายน 2566 ณ สนามกีฬาสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ฟุตบอลเยาวชน PT กรุ๊ป พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภาพ คุณภาพชีวิตของประชาชนชาวระยอง ทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการพัฒนาด้านการศึกษา และส่งเสริมศักยภาพของเยาวชนในด้านต่างๆ
ขอบพระคุณคุณชวนีพันพฤกษ์ค่ะ ประธานอนุกรรมการชุมชนสัมพันธ์และการสื่อความกลุ่มปตทค่ะ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ
รู้สึกสำนึก ในพระมหา กรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นอย่างยิ่ง ที่ทรงพระราชทานถ้วยรางวัล สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน PPT
ที่ซึ่งคอยควบคุมดูแลความเรียบร้อย ตลอดการแข่งขันทั้ง 3 รุ่น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ร่วมการแข่งขันและผู้ชมทุกท่านจะได้